มีข่าวดีค่ะ เพราะว่ากระทรวงพลังงานเดินหน้าวินเซฟช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์สามเดือนค่ะ ท่านกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปเป๋าตังแบนเนอร์สิทธิวินเซฟตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
วันที่แปด
ข่าวดีพรุ่งนี้วันที่ แปด พฤษภาคมจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะ เรื่องนี้ค่ะคุณนันทิกาทางสุพานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน ท่านก็บอกนะคะว่าโครงการบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันโดยเฉพาะกลุ่มเบนซินสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะหรือที่เรียกกันว่าโครงการวินเซฟโดยดำเนินการร่วมกับผู้ค้าน้ำมันแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกกรมการปกครองกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณกำหนดแนวทางดำเนินโครงการและธนาคารกรุงไทยค่ะซึ่งเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันถุงเงินและเป๋าตังอันนี้เพื่อที่เขาจะได้รองรับการใช้สิทธิ์วินเซฟ
อืม
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ให้ส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินแก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหรือรถจักรยานยนต์สาธารณะนี่แหละค่ะที่เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองนะคะอะพอพูดถึงป้ายเหลืองนี่คุณบุญที่ตากดเจ็ดรัวๆมาเลย
อันนี้ใช้บริการใช่ไหมครับ?
ใช้บริการหรือว่าเป็นเป็นพี่วินอยู่จ๊ะอ่านะคะก็รวมๆนะเพราะเราบอกว่าถ้ากดเลขเจ็ดมาก็คือเป็นทั้งพี่วินหรือว่าใช้บริการพี่วินมอเตอร์ไซค์
ครับผม ครับ ครับ
นะคะซึ่งมอเตอร์ไซค์รถรับจ้างป้ายเหลืองที่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะที่จดทะเบียนเป็นผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างกับกรมการขนส่งทางบกภายใน ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ในรูปแบบรัฐร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน
ครับ
แล้วก็ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งโครงการวินเซฟนี้นะคะผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์สามารถกดยืนยันสิทธิ์ ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังท่านไปที่แบนเนอร์สิทธิวินเซฟและสถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการค่ะสามารถกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปพลิเคชันถุงเงินได้ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม หกห้า มาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มใช้สิทธิ์แล้วนะ
อืม
พรุ่งนี้นะคะวันที่ แปด พฤษภาคม หกห้า ที่สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการค่ะส่วนการใช้งานก็จะคล้ายๆกับโครงการคนละครึ่ง
ครับ
อ่านะคะที่ต้องเติมเงินเข้าไปในบัญชีก่อนจึงจะสามารถใช้งานได้ตอนนี้มีสถานีบริการน้ำมันเนี่ยสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่งพัน แห่ง
เยอะนะ
เยอะๆ
ครับผม
แล้วก็สถานีบริการสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่องท่านก็ไม่ยากเลยค่ะกรอกแบบแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการสถานีบริการนะคะสำหรับสถานีบริการเขาก็แนะนำเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือจะสอบถามที่ call center ก็ได้ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปด เก้า ในวันเวลาราชการ
อืม